เจาะลึกนิสัยของชาวราศีพิจิกกันนะครับ ราศีพิจิกเป็นราศีกลางธาตุน้ำนะครับ เป็นราศีแห่งจิตวิญญาณหรือความลึกลับนะครับ เป็นราศีที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะฮะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีดวงตาที่สวยแล้วก็ดูมีอำนาจนะครับ ภายนอกเนี่ยจะดูเป็นคนนุ่มนวลอ่อนหวาน แต่ภายในเนี่ยซ่อนความเข้มแข็งความดุดัน เป็นคนที่มี sixth sense นะครับ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่อะจะเป็นนักโหราศาสตร์นะครับ ไม่ชอบการยกยอปอปั้นนะครับ แต่เป็นคนชอบการเสียสละการทำอะไรเพื่อส่วนรวม มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจเวลาจะทำอะไรเนี่ยสูงแล้วก็เปลี่ยนแปลงยาก เวลาศรัทธากับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ เวลาโกรธจะไม่แสดงออก แต่จะสะสมไว้แล้วระเบิดทีเดียว ตูมจบเลยฮะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมื่นโหราวิวัฒน์ด้วยนะครับ